อะไรยังไงมิกทิสาร่วมทริปบุญด้วยกัน แฟนคลับเชียร์หนักอยากให้เป็นมากกว่าเพื่อน มิกทองระย้าภาพทำบุญคู่กับนางเอกสาว ทิสาวริธิสา แฟนคลับเห็นแล้วจิ้นและเชียร์หนักมากอยากให้เป็นมากกว่าเพื่อน เป็นภาพที่น่ารักและดีต่อใจแฟนคลับมากๆ เมื่อพระเอกสุดหล่อมิกทองระย้าร่วมงานบุญพร้อมกับคุณแม่และผู้จัดการส่วนตัว นอกจากนี้ยังมีนางเอกสาว ทิสาวริธิสาร่วมคณะบุญครั้งนี้ด้วย โดยมิกและทิสาได้เดินทางไปร่วมทำพิธีสักการะบูชาที่คำชะโนดจังหวัดอุดรธานี และเดินทางขึ้นถ้ำนาคาเพื่อไปสักการะพ่อปู่อือลือ ต้องบอกว่าทริปทำบุญไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของมิกและทิสานั้นทำแฟนคลับเห็นแล้วต่างยิ้มกันไปตามๆกัน เพราะทั้งคู่ดูมุ้งมิ้งน่ารักมากๆ จนเกิดแรงเชียร์แรงจิ้น ให้ทั้งสองคนเป็นมากกว่าเพื่อนสนิทกันไปแล้วนะจ๊ะ เพราะต่างคนต่างโสดนี่เองทำให้แฟนๆต่างจิ้นกันหนักมากๆ ก็ต้องตามลุ้นกันแล้วละว่าเรือนี้จะแล่นฉิวไหมนะคะ ขอขอบคุณภาพทิสาวริธิสามิก_ทองระย้าภาพแหล่งข้อมูลข่าวสนุก.com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ